ดูสิคะเอาว่าไงลูกกินท่าสไปเดอร์แมนมั่งหนูเล่นทุกท่าเลยนะลูกต้นนี้หรือต้นนั้นนะโอ้ยชอบ <laughs> ไม่หนักไปเหรอลูกไม่หนักไปเหรอ เอาไงดี ว่าไงว่าไงเอาอะไรได้ไปยังได้ยังได้ถั่วแล้วลูกมาตัวนี้มา เอาว่าไงเห็นไหมคะเนี่ยชอบโลดโผน <laughs> ขนาดอ้วนแล้วน้องก็ยังโลดโผนเห็นไหมคะชอบโลดโผนนะ น้องบอกไม่อย่าหาว่าหนูอ้วนนะหนูไม่ได้อ้วนนะคุณอาคณิตสวัสดีจ้าโนแค่ขนปุกปุยนะคะปีใหม่สวัสดีปีใหม่จ้าว่าไงเอ่ยเอาอุ้ยชอบกินทานตะวันนะลูกชอบกินทานตะวันนะใครอยู่ตรงไหนมั่ง งง เอาอะไรดีเอาส้มนะลูกเต็มใจขึ้นเอาอีกแล้วนะท่านี้แหม ได้ข่าวว่าสไปเดอร์แมนกินท่านี้นะเอาเขามั่งนะเกาะดีๆนะลูกโอ้ดูสิคะเอาว่าไงลูกกินท่าสไปเดอร์แมนมั่งหนูเล่นทุกท่าเลยนะลูกให้คนอื่นเขาแสดงมั่งลูก <laughs> หนูทั้งยกล้อทั้งขึ้นถาดทั้งสไปเดอร์แมน <laughs> แบทแมน เอาทุกท่าเลยนะลูกแบ่งให้คนอื่นเขาแสดงความสามารถมั่งลูก <laughs> เซลน้องนะคะแบบแสดงคนเดียวเลยนะคุณอ้อยสวัสดีจ้าว่าไงลูกว่าไง เร็วเร็วเร็ว ตัวนั้นรอนะมาใครยังไม่อิ่มลงมาลูกใครยังไม่อิ่มใครยังไม่โอ้โหกิ่งมันเล็กไปหรือเปล่าลูกน้ำหนักหนูก็กิ่งโยกเลยนะลูกเอาถั่วนะ เอาอีกแล้วนะโอ้ถ้าสไปเดอร์แมน น้องจะไม่ค่อยวิ่งนะคะแต่ตัวข้างในนี่น้องจะวิ่งเลยนะคะวิ่งมาจากตรงนู้นแล้วมาห้อยที่กิ่งเหมือนสไปเดอร์แมนนะวิ่งอย่างเร็วนะคะแต่นั้นเต้นมากินแบบน่ารักน่ารักนะคะพี่เอตลาดกิมหยงอ๋อสวัสดีจ้าหาดใหญ่หรือเปล่าคะตลาดกิมหยงนะคะถ้าแม่แมวจำผิดขอโทษทีนะคะคุณวรการนะคะสวัสดีจ้าคุณตุ๊กตานะคะสวัสดีจ้าว่าไงลูก ว่าไงว่าไงกินปกติน้องบอกขอปกติมั่งนะ เอาแล้วไงว่าไงเอาว่าไง ลูกไปไหนลูกตัวเล็กไปไหนแล้ววันนี้ไม่อยู่เป็นส้มมั่งเป็นส้มนะโอ้ หมดยังลูกยกล้อ เริ่มแผ่วแล้วกินช้าลงนะเริ่มแผ่วแล้วนะคุณมนสีชาสวัสดีจ้าน้องน่ารักขอบคุณค่ะคุณเด่นนะคะสวัสดีจ้า แสดงว่าให้กินจนใช่ค่ะแม่แมวให้จนน้องเขาก็รู้จักเรานะคะก็เลยชินนะคะแบบนิดหนมนิดหนม <laughs> ว่าไงลูกว่าไงเอาอะไรดีเอาถั่วนะลูกเอาถั่วนะน้องจะเอาปากคาบถั่วแล้วก็เอามือหยิบนะคะเอาว่าไงตัวเล็กเอาอะไรเอ่ยตัวเล็กมาหากิน ตรงริมระวังนะลูก ริมน้ำนะระวังหน่อยลูกระวังหน่อยนะแป๊บหนึ่งลูกมา แป๊บหนึ่ง ลูก ค่อยๆไต่นะคุณ เคนนะคะเอาตรงไหนดี <laughs> ตรงไหนดีลูก ตัวนี้ก็สวยนะคะตัวนี้มีลูกเล็กๆอยู่ไหนเอ่ย ยกล้ออีกไหมลูกยกล้อเอาอะไรดีท่าไหนลูกท่าไหน ท่าแบบว่าโอ้โหเท่ท่าเท่ๆนะน้องบอกว่าขอกินท่าเท่ๆยกล้อทำได้ทุกท่าเลยนะคะยกล้อนี่เก่ง <laughs> ผาดโผนก็ได้ขึ้นถ่ายก็ได้ ยกขาสองข้างก็ได้นะทำได้หมดเลยบอกขอให้บอก <laughs> ยกล้อบอกหนูทำได้หมดเลยนะคะขอให้บอก <laughs> เอาว่าไงหล่นไม่เอาแอปเปิลนะ หยิบไปแล้วเอาออกนะไม่เอาแอปเปิลว่าไงลูก เอาอะไรดีเอาอะไรดีเอาถั่วนะ